กับปายสีหน้าแววตาดูมีความสุขมาก มีความสุขจริงอันนี้นุกยอมรับเลย นี่มีความสุขจริง มันเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตได้แหละ ทั้งสองคนอ่ะ มันก็เวลาเห็นมันตอนเช้า เออ มันก็ เอ้ย อยู่กับปายอะไรวะเนี่ย เฮ้ยปายมันตื่นหรือยังวะอะไรประมาณนี้นะ มันก็รู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนะ เห็นไหมตอนตอนก่อนที่จะมีก่อนที่จะมีพี่ๆมารักมากขนาดนี้ตอนนั้นมันนั่งไลฟ์สดอยู่นะแล้วนุกก็โทรวิดีโอไปวิดีโอคอลไปหามันจากมันนั่งหนาบูดแล้วมันก็ยิ้มเลยอย่างว่านี่นะ คือ อย่างว่าแหละมันก็ มันได้หลาย feel นะนุกกับไป feel เพื่อน feel แฟน feel กิ๊ก feel อะไรประมาณนี้หลาย feel มาก
ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต
จบแล้วพระสงฆ์ <laughs> เอาไหมไหม feel เพื่อน feel แฟน feel กิ๊ก
ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต
โอ้ ไม่น่าเล่นเลย เป็นว่าคนรักขึ้นกี่โมงวันนี้ขึ้นน่าจะห้าทุ่มครับผม ไปก็คือหนึ่งชีวิตจะ นุกกลับบ้านไปนะครับผมนุกคุยกับพ่อกับแม่ช่วงมีกระแสใหม่ๆช่วงที่พี่ๆมารักใหม่ๆนะครับที่เริ่มที่จะเฮ้ยมันทำไมมันแปลกจังเลยวะ มีคนเข้ามารักเราเยอะขนาดนี้เหรอวะ ก็เลยกลับไป รักนาตะวันก็กำลังมา พ่อกับแม่ก็พูดขึ้น พ่อกับแม่ว่านะ นุกกับปายน่าจะแบบ อืมน่าจะทำบุญร่วมกันมานะ เพราะว่า จริงๆอ่ะมันไม่งั้นมันมันมันคู่กันยากมากนะเพราะว่าทอมกับผู้ชาย ที่จะมาดังแบบนี้มัน มัน มันงงอ่ะมันจักจังไหนยังสินะ คือแบบ ทำบุญรวมรวมศาสตร์ตักบาตรรวมขันนะนะที่นุกทำบุญกับปายนุกสิบอกตลอดพ่อกับแม่เขาบอกว่าชาติก่อนน่าจะเคยทำบุญมาด้วยกันแล้วก็น่าจะเคยรู้จักกันชาตินี้ก็เลยมา บรรจบแล้วก็ มาเป็นเอออ่ะคู่บุญคู่บุญใช่เออคู่บุญคู่บุญ ใช่ครับเป็นคู่บุญกันแหละ นะครับสำหรับนุกกับปายที่พ่อกับแม่ว่านะพ่อกับแม่แล้วเบิ้งนะ คือนุกก็เดินสายประกวดร้องเพลงมาหลายปีมาก ตั้งแต่นุกเดินสายประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่ม สี่ ม สี่ ม ห้า ม หก ปีหนึ่งปีสอง ห้าปี ไม่เคยได้ที่หนึ่งสักที เออไม่เคยได้ที่หนึ่งสักที แล้วก็ได้มาเป็นนักร้องอยู่ค่ายค่ายหนึ่งนะครับผม ค่ายค่ายหนึ่งกับอ่า อยู่ค่ายค่ายหนึ่งแหละแต่ไม่เอ่ยชื่อดีกว่าแล้วก็หมดสัญญาแล้วก็ได้มาอยู่กับพี่สิงห์อยู่กับพี่สิงห์ก็หนึ่งปีเลยนะ ก็ได้มารู้จักกับปายเหมือนกับมาศึกษานิสัยใจคอกันก่อนหนึ่งปีปั๊บเป็นมูกันเลยที่นี่เล่นน้ำกันตลอด แล้วทีนี้ก็เลย มาลงตัวกับปายพอดี เออคู่ชีวิตใช่ใช่ใช่ก็ทุกอย่างแหละคู่ชีวิตคู่บุญ เออถ้าไม่